สวัสดีครับ พบพ้อกับ chanchaonchim อีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้แนวกินแซ่บๆมาฝากมาต้อนกันคือเก่าครับ มื้อนี้เป็น ห่อหมกทะเลไข่ข้นพี่น้องเอ้ย กุ้งตัวใหญ่ๆปลาหมึก เด้งๆพี่น้องเอ้ย ผัดกับเครื่อง ห่อหมกเฮาพริกแกง หอมใบโหระพาหอมผัก หอม ใบบักกูดซอยพี่น้อง จวดๆแท้ๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อกินข้าวพี่น้อง ห่อหมกทะเลไข่ข้นครับบ่หลายใหญ่ห้างพี่น้อง ไปลุยกันเลย จวดแท้พี่น้องมื้อนี้ กุ้งตัวใหญ่ๆครับ เพีย อืม อืมหอมครับ พริกแกง กะทินัวๆมันๆพี่น้อง โอ้ จวดพี่น้องเอ้ย อืม ปลาหมึกครับ อืม อืม พี่น้อง ไข่ที่เราใส่ลงไป มันสิเฮ็ดให้เครื่องแกงเราจับตัวกันพี่น้อง อืม อืม จวดขนาด นัว มันของกะทิพี่น้อง หอมพริกแกงหอมใบโหระพาหอม ใบมะกรูดซอยพี่น้อง โอ้แซ่บ จวด มีพริกไทยพร้อมพริกไทยป่นพี่น้อง จวด ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อืม โอ้แซ่บ เจริญอาหารอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ อืม อืม กุ้งเนื้อแน่นเด้งดีครับ ปลาหมึกมื้อนี้เราใส่เป็นปลาหมึกกระดองน้อยนะพี่น้อง ตัวน้อยๆเข้าเครื่องดีครับ อืม โอ้แซ่บพี่น้องจวดน้ำลูกโดดนี่แหละน้ำพริกซอยเขาเนี่ย อืม ขั้นตอนการเฮ็ดได้แป๊บเดียวพี่น้อง อืม อืม เครื่องแกงก็หอมดีครับครับ อืม ปลาหมึกไข่ข้น อืม กุ้งเด้งๆครับ อืม เครื่องข้นๆเลยครับ กุ้งตัวใหญ่เด้งๆพี่น้อง อืม ปวด แซ่บอีหลีคักอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่หิวข้าวเด้นี่แซ่บ อืม เหลือกุ้งสองตัวครับ สุดท้ายและท้ายสุดครับ อืม อืม แซ่บอีหลีคักอีหลีพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามารับชมก็ ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันครับ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสิมีหยังสู้กินกับติดตามกันไว้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ขอตัวไปแล้วครับ แซ่บเสย